มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะจ้า เพื่อนๆเก่าและเพื่อนๆใหม่จ้ะ วันนี้พี่ตู่ก็ จะมา ต้มแซ่บ ปลาจ้ะ กำลังต้ม เครื่องสมุนไพรอยู่ ทานข้าวกันหรือยังจ้า พี่ตู่กำลัง ต้มน้ำ ต้มยำ ปลา เครื่องแซ่บๆเดือดแล้ว อาหารเย็นจ้ะ ปลากระพง ตู่ซื้อมาสดๆเลยพี่ตู่ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันเป็นปลาอะไร น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไปเลยจ้ะ มีข่ามีตะไคร้มีหอมมีพริก ตู่ใส่แบบโบราณโบราณอะแล้วก็ใส่มะขาม ก้อนนึง น้ำน้อยไปไหมเนี่ย แล้วก็ หอมหัวแดง ดูพุงปลาเนี่ยเพื่อนๆพุงใหญ่ใหญ่เนี่ย สองพุงเลย ซื้อมาสดๆเลยล่ะเขาเพิ่งเอามาลงมาจาก เอาลงมาจากที่เขาไปหาแหละ ปิดก่อนนะจ๊ะ วันนี้จะต้มให้แซ่บเลยต้มยำ แต่ต้มแบบโบราณโบราณ มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดง มีใบมะกรูดมี หลายอย่าง ต้มใส่เห็ดฟางด้วยเห็ดฟางตุ้มๆเนี่ย ใส่เห็ดฟาง มาดูกันนะจ๊ะ หอมหอมเครื่องสมุนไพร ต้มยำต้มยำ ต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มเปรต สบายดีกันหรือเปล่าจ้าเพื่อนๆจ๋า แม่ติ๊กจ๋า ทำไมไม่ดูคลิปพี่ตู่ไม่คอมเมนต์ไม่อะไรกับพี่ตู่เลย โกรธอะไรพี่ตู่หรือเปล่าจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ มีอะไรในใจหรือเปล่าจ๊ะแม่ติ๊ก พี่ตู่ต้องออก ในคลิปเลยอ่ะหนูพี่ตู่แปลกใจ พี่ตู่คอมเมนต์แม่ติ๊กไม่รู้จักเท่าไหร่แต่ แม่ติ๊กก็ไม่ตอบไม่ขอบคุณพี่ตู่เลยมีอะไรในใจหรือเปล่าจ๊ะ นี่เดือดแล้ว น้ำพอดีแหละปลามันหดแล้วเนาะ โอ้ยดู ใส่เกลือนะจ๊ะ ต้มแบบว่าปลา ต้มแบบ โบราณโบราณละต้มใส่เกลือจ้ะ พริกเนี่ย แล้วน่าทานเลยไหม นี่ นี่ มันสุกง่ายปลาเนี่ย ซื้อมา2ตัวอย่างใหญ่เลย ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ จะได้แซ่บๆ ทำอาหารเราก่อน เดี๋ยว อาหารฝรั่งตามทีหลัง โอ้ยหม้อจะเต็มอีกแล้ว มะเขือเทศลืมเห็ดฟาง ใส่มะเขือฟางก่อน โอ้ยมันจะแซ่บขนาดไหนเนี่ย เห็ดฟางตูมๆ เคี้ยวแล้วก็กรุบๆ ทำใจยากจังเลยเกิดมาเป็น YouTube พูดอะไรไปไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แปลกใจเคยคุยกันอยู่เคยคอมเมนต์ให้กันอยู่ พี่ตู่ดูคลิปตลอดถึงจะช้าจะเร็วแต่ก็ ดูให้ตลอด ไม่เป็นไรจ้ะ ดูให้ทุกคนเพื่อน YouTube ทุกคนถึงจะไม่เร็วแต่ก็ดูให้คอมเมนต์ให้ ดูจนจบ อุ้ยฉุนพริก ให้โทษจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะจามฉุนเอาอีกแล้ว ไอ้ฉุนพริก สะระแหน่ขาดไม่ได้นะ ต้มเนี่ย สะระแหน่ผักชี ตู่ใส่มะขามเปียก โอ้ย ทำแบบโบราณโบราณน่ะ เดือดแล้วชิมก่อน โอ้ยแซ่บ โอ้ยไม่ต้องใส่ไอ้ มะนาวและมะขามนี่ก็เปรี้ยวใส่ซีกหนึ่งก็ได้อะ ขามบ้านเราเปรี้ยว ต้นบ้านพี่ตู่แหละที่นครสวรรค์ เขาเอามาเขานั่นมาให้ โอ้ย แซ่บแซ่บเพื่อนๆจ๋า จริงๆเนี่ย มาดูใกล้ๆ นี่ ใส่สมุนไพรเยอะเลย เดี๋ยวจะซดน้ำ ร้อนๆเนี่ย มานะมานะมาทานด้วยกันเพื่อนๆจ๋า นี่ใส่อีก ใส่ไปเลย หอมผักชี เราต้องทำให้ถึงเครื่อง ปลาเขาสุกง่ายจังเลย เห็นไหม โอ้ยเนื้อปลา มีเห็ดฟางด้วย อะไรมันจะ ขนาดนี้ น้ำมะขามมันทำให้ข้นๆ แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว ปลามันสุกง่าย ต้มยำ โอ้ยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึง ตำใส่เกลือไอ้ทำใส่เกลือมันจะอร่อย เปรี้ยวมะเขือเทศด้วย แค่นี้ก็สำเร็จอีกแล้ว ตู่หาถ้วยก่อน ถ้วยเล็กๆไม่ได้ต้องถ้วยใหญ่ๆ เป็นไงเดือด ชื่นใจไหม ใครโทรมาอีกแล้ว ตู่ขอโทษนะจ๊ะ สุกแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย คนมากไม่ได้เดี๋ยวจะเละ พุงปลาหดหมดเลย เมื่อกี้ยังใหญ่เลย มะขาม เฮ้ย นี่เพื่อนๆ แซ่บนะ นี่ ต้มยำต้มยำ สำเร็จแล้วจ้ะ นี่ถ้วยบักเอฟเลยนี่ โอ้ยตักพุงปลาเลยนะ เห็นไหม ปลามันมัน พุงย้ายใหญ่ เห็ดฟางมะเขือเทศ โอ้ยแซ่บหลาย มานะมานะเพื่อนๆจ๋า มาแซ่บด้วยกันต้ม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 แซ่บ อากาศดีเสียงคนมันเยอะแยะไปหมดละ เขาเล่นอยู่ข้างนอกกันเด็กๆ โอ้ย มันฮ้อน น้ำ โอ้ย อากาศอย่างนี้ แซ่บแซ่บแซ่บเลย จบแล้วแค่นี้ก็เอาน้ำเยอะๆไง ชอบซดน้ำ เหลือเป็นหม้อเลย พี่ตู่ทานหมด ได้ยินเสียงรถไหม เด็กมันมากวนกันเพื่อนๆจ๋า เสียงดัง เสียงดัง เราก็ต้องใส่พริกเผาด้วยจ้ะ จะให้มันแซ่บๆก่อน คั่วพริกไว้ โอ้ย เอาไม่ออกนะนี่ แซ่บ พริกเผากรอบๆเรา เป็นไง น่าทานไหม นี่แหละ ต้มแบบโบราณโบราณเลย นะจ๊ะ ข้าวสวยร้อนๆจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ก็สำเร็จอีกแล้วจ้ะ ต้มยำ ต้มแซ่บ ต้มเปรต แบบต้มปลาปลา นะจ๊ะ ใส่เห็ดฟางเต้าหู้ไม จะชิมไหมเนี่ยมันร้อนจัดเลยเนี่ยเพื่อนๆโอ้ย ซดน้ำก่อนนะ โอ้ยแซ่บ เห็ดฟางเห็ดฟาง ว่าจะไปกัดเอาน้ำมันแตกแล้วมันจะพองอะดิลิ้นอะ อืม ไม่ได้ทานเห็ดฟางมานานแล้ว โอ้ย มันร้อนเนาะมันเพิ่งออกมาจาก โอ้ก้าง พริก คั่ว ยังเผ็ดอยู่ โอ้ พริกแกงนี่มันเผ็ด ถึงใจจริงๆ ต้องทานกับข้าว โอเคจ้ะ เอาไปสดน้ำอีกทีมันเผ็ด แซ่บ ชื่นใจ โอเคนะจ๊ะคลิปนี้ก็พี่ตู่ก็ขอฝาก ต้มแซ่บปลา หรือว่าต้มยำปลาต้มแบบโบราณโบราณ ใส่ พริกแห้ง คั่วหรือเผา นะจ๊ะ ก็มาทำคลิปตอนเย็น ให้ดูจ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆใหม่ก็ขอขอบคุณมากๆจ้ะ น้องไก่พี่ตู่ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ถ้า ทำอะไร ผิดพลั้งไปก็ขอให้น้องไก่ให้อภัยพี่ตู่ด้วยเด้อ ตู่ก็คนบ้านนอกถึงจะมาอยู่เมืองนอก ก็นิสัยเหมือนเดิมจ้ะ นะจ๊ะ อน YouTube ทุกๆคนนะจ๊ะ ต้องขออภัยด้วยถ้าพี่ตู่ทำอะไรไม่ชอบหรือว่าไม่พอใจก็อย่าโกรธพี่ตู่นะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เหมือนเดิมจ้า จ้ะ ร้อน บ๊ายบาย